Jiang Chen เห็นอย่างชัดเจนถึงความดูถูกและความผิดหวังบนใบหน้าของเอ็กเชอร์ ผู้อาวุโส เขาถามอย่างไม่แน่นอน ร่างกายของชายลวงตาค่อยๆปรากฏขึ้น และในที่สุดก็กลายเป็นบุคคลที่ดูเหมือนจริงมากที่ปรากฏในสายตาของ Jiang Chen คุณเข้าไปในห้องโถงประตูดาบของฉันพร้อมกับการฝึกฝนของคุณได้อย่างไร ชายคนนั้นมองไปที่ Jiang Chen ด้วยความสงสัยบนใบหน้าของเขา ตราประทับของเจียนเมนถูกวางโดยเขาเองและเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายตราประทับโดยปราศจากความแข็งแกร่ง ตอนนี้มนุษย์ที่มีลัทธิเต๋าคงที่และสุดโต่งปรากฏขึ้นที่นี่ทำไมเขาถึงไม่งง Jiang Chen ไม่ได้ปิดบังอะไรและพูดตามความจริง ฉันไม่มีพลังที่จะทำลายผนึกจริงๆก็แค่มีร่างวิญญาณของชายผู้แข็งแกร่งมากในพื้นที่ที่ฉันสร้างขึ้น และนี่คือร่างวิญญาณที่ช่วยฉันเปิดผนึกที่ประตูดาบใช่ ฉันเข้าใจแล้ว ชายคนนั้นพึมพำเบาพึมพำเบา ทันใดนั้นเขามองไปที่ Jiang Chen และพูดว่า แม้ว่าอาณาจักรของเจ้าจะค่อนข้างต่ำและความแข็งแกร่งของเจ้าไม่ถือว่าแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นโชคชะตาที่ได้มาอยู่ที่นี่ นี่เป็นโอกาสและโชคชะตาของเจ้าด้วย และร่างกายของเจ้าก็เหมาะสมมากสำหรับศิลปะดาบที่นี่ Jiang Chen เริ่มสนใจศิลปะดาบว่านเต้ากุย และอดไม่ได้ที่จะถามว่า ผู้อาวุโสคุณทิ้งศิลปะดาบไว้ที่นี่หรือไม่ ชายคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ใช่ เขาดูเหมือนหายไปกลางความทรงจำ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขากล่าวว่า ว่านตากุ้ยเจี้ยนาจือคือความอุตสาหะมาทั้งชีวิตของฉัน มันเป็นวิถีแห่งดาบอันสูงสุดที่สร้างขึ้นโดยความอุตสาหะอันเหน็ดเหนื่อยของฉัน ดังนั้นแวนดาวกุยเจียนเจอคนนี้จึงถือกำเนิดขึ้น ศิลปะดาบนี้ใช้กำลังและจิตใจของฉันไปหมดแล้ว แต่น่าเสียดายที่เหลือเพียงก้าวเดียว สั้นไปหนึ่งก้าวศิลปะดาบที่อยู่ยงคงกระพันนี้จะออกมา ฉันไม่มีพลังดังนั้นฉันจึงต้องปิดผนึกสถานที่นี้ เพื่อบันทึกวิชาดาบทั้งหมดที่ฉันเข้าใจไว้บนกำแพงหินนี้ เพียงหวังว่าสักวันหนึ่งคนที่มาหลังจากฉันจะมาที่นี่และสืบทอดเสื้อคลุมของฉัน และดำเนินการต่อเพื่อให้แวนดาวกุยเจี้ยนฮวยสมบูรณ์แบบจุดจุดจุด เจียงเฉินอดไม่ได้ที่จะได้ยินสิ่งนี้ ฉันรู้สึกผงะ Chaos Sacred Art ถูกสร้างขึ้นโดย Lord of Chaos หรือไม่ สิ่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของ Chaos Race ใน Chaos Realm ใช่ไหมทันใดนั้นเขาจำได้ว่า Chaos จี วี อิน บรรพบุรุษของ Chaos Clan ได้รับการปลูกฝังภายใต้การแนะนำของ Chaos Form เท่านั้น ด้วยวิธีนี้ Chaos Form จึงรู้ถึง Nine Tone of Chaos รูปแบบที่วุ่นวายนั้นเกี่ยวข้องกับ Lord of Chaos นั่นคือ Lord of Endless บางทีอาจเป็นลูกสาวของ Lord of Endless ในทันที Jiang Chen คิดถึงมากมาย เด็กผู้ชายชายคนนั้นมองไปที่ Jiang Chen และพูดว่า แม้ว่าอาณาจักรของคุณจะไม่สูงนักแต่ร่างกายของคุณก็ค่อนข้างดีมันเป็นร่างกายศักดิ์สิทธิ์หมื่นดาวที่หาได้ยากซึ่งเหมาะมากสำหรับการฝึกฝนแวนดาวกุยเจี้ยนฮวย คุณไปการฝึกดาบว่านเต้ากุ้ยจะง่ายกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆมาก ขณะที่ชายคนนั้นพูดร่างกายของเขาก็ค่อยๆกลายเป็นภาพลวงตา สิ่งที่บันทึกไว้บนผนังโดยรอบคือความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับแวนดาวกุยเจียนเจอแต่เคนโดนี้ยังขาดขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือแวนดาวกุยเจียนฉันหวังว่าคุณจะสามารถทำขั้นตอนสุดท้ายให้สมบูรณ์แบบได้ เสียงของชายคนนั้นอ่อนลงและอ่อนแอลงจนหายไปจนหมดสิ้นเมื่อเสียงหายไปกระดูกบนห้องโถงก็หายไปด้วยในห้องโถงขนาดใหญ่มีเพียง Jiang Chen เท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้พ่อตา Jiang Chen ถามบรรพบุรุษโลหิตทันทีคุณรู้ที่มาของสาวสวรรค์ที่ต่อสู้กับคุณมาก่อนหรือไม่ ร่างกายปีศาจของบรรพบุรุษสายเลือดถูกผนึกอยู่ในร่างของ Jiang Chen ตลอดเวลาและเขายังรู้ขั้นตอนการต่อสู้ของเขากับสาวสวรรค์ฉันรู้การมีอยู่ของเทียนวีแต่ฉันไม่รู้ที่มาของเธอ ในใจของฉันเสียงของบรรพบุรุษสายเลือดดังขึ้น ในความเข้าใจของฉันเทียนวีลึกลับมากเธอเคยปรากฏตัวใน Chaos Clan แต่เธอ เป็นบรรพบุรุษของ Chaos Clan นั่นคือปรมาจารย์ของ Chaos ดาวปาเทรียต เมื่อสิ้นสุดการฝังศพบนสวรรค์ครั้งแรกเธอก็หายตัวไปและ Chaos Clan ก็มีเงาพิเศษซึ่งทำหน้าที่เป็นสาวใช้ส่วนตัวของ Chaos Clan ปรมาจารย์ Chaos Clan บางอย่างเกี่ยวกับ Chaos Form The Blood Ancestor ยังรู้อะไรบางอย่างเป็นเพียงว่าผู้ที่เข้าใจมันไม่ได้เข้าใจดีนัก Jiang Chen คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณรู้เกี่ยวกับหลอดแห่งความโกลาหล หลอดแห่ง Infinity คุณรู้ด้วยว่ามีอาณาจักรสิบแห่งในไม่มีที่สิ้นสุด และคุณรู้ด้วยว่าหลอดแห่ง Infinity ซ่อนอาณาจักรแห่งความโกลาหล ชายผู้แข็งแกร่งมี คุณได้ยินเกี่ยวกับ Lord of Chaos หรือไม่ อัญญประกาศคู่ ฉันไม่เคยได้ยินเลย เสียงของบรรพบุรุษทางสายเลือดดังขึ้น บางทีก่อนที่ฉันจะเกิด Lord of Chaos กำเริบดาวเสี้ยวเสียชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแน่ใจว่า Chaos Clan ใน Chaos Realm เกี่ยวข้องกับ Chaos Realm Lord และเทพธิดาก็มีความสัมพันธ์บางอย่างกับ Chaos Realm Lord ด้วยอาน่าเสียดายจริงๆ Jiang Chen ถอนหายใจเล็กน้อยและพูดว่า มันเป็นน่าเสียดายที่ตอนที่เจ้าออกมายังโลกภายนอก เจ้าบังคับให้ข้ากับ Chaos Form ยิงไม่งั้นเจ้าสามารถถามเขาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เจ้าควรพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่บันทึกไว้ในกำแพงหินให้เร็วที่สุด ศิลปะดาบศิลปะดาบนี้ลึกซึ้งมาก แต่น่าเสียดายที่เงื่อนไขการฝึกฝนนั้นรุนแรงมากและต้องใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของหมื่นดาว เสียงของบรรพบุรุษสายเลือดดังขึ้น จากนั้นเขาก็หยุดพูด และ Jiang Chen ไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาสร้างรูปแบบเวลารอบตัวเขาและเริ่มสังเกตเคนโดที่บันทึกไว้บนกำแพงหินอย่างระมัดระวังในการจัดรูปแบบเวลา เขาจ้องมองที่ร่างหนึ่ง ขณะนี้กราฟิกเคลื่อนไหวทันทีในความมึนงงเขาปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่รู้จักและมีมนต์ขลัง มีเจตนาของดาบที่น่าเกรงขามในสถานที่นี้และมีดาบฉีนับไม่ถ้วนที่กระพริบอยู่รอบๆดาบฉีทุกตัวน่ากลัวมากและดูเหมือนว่าจะสามารถฆ่าพลังของโรงไฟฟ้าสูงสุดในช่วงปลายของเทียนจีดาวได้ทันทีน้ำ Jiang Chen รู้สึกถึงการมีอยู่ของช่องทางน้ำอย่างไรก็ตามทางน้ำนี้มีความมหัศจรรย์มากและมีดาบอยู่ในทางน้ำเขาเห็นหยดน้ำหยดน้ำนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมีการเปลี่ยนแปลงนับไม่ถ้วนในทันทีและในที่สุดก็พัฒนาเป็นดาวพัฒนาเป็นซอสดาว Jiang Chen ไปดูกราฟทีละอัน เมื่อกราฟิกเหล่านี้รวมกันเขามองไม่เห็นและจะรู้สึกวิงเวียนแต่เมื่อเขาแยกพวกมันออกเขาก็สามารถเห็นได้และเขายังสามารถเข้าใจมันได้ สิ่งที่บันทึกไว้บนกำแพงหินคือสวรรค์และหนทางนับไม่ถ้วน วิชาดาบที่เกิดจากสวรรค์และหนทางนับไม่ถ้วนพูดง่ายๆก็คือกระบวนการหักล้างสวรรค์หมื่นวิถีสู่วิถีแห่งวิชาดาบ เต่าทุกชนิดถูกอนุมานจนถึงที่สุดและอนุมานได้ว่าเป็นวิถีแห่งวิชาดาบหลังจากที่ดาวแต่ละคนได้รับการอนุมานถึงช่วงปลายของเทียนจีดาวมันก็กลายเป็นดาวออฟซอร์ Jiang Chen ได้บ่มเพาะสวรรค์และเส้นทางมากมาย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าใจวิถีแห่งดาบที่บันทึกไว้บนกำแพงหินนี้ เวลาผ่านไปอย่างไม่น่าเชื่อ Jiang Chen ไม่รู้ว่าในกระบวนการเฝ้าดูและการตรัสรู้ ร่างกายของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปและพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนได้แปรเปลี่ยนเป็นเลือดของเขา ในกล้ามเนื้อของเขาพลังใหม่ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน กระดูกของเขายังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ Jiang Chen ยังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นร่างกาย ด้วยความรู้สึกนี้ความสุขปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาทันที หลังจากที่ Jiang Chen ดูการต่อสู้ด้วยดาบของแวนดาโอกุยเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังของเต๋า นี่ไม่ใช่พลังที่ได้รับจากการบ่มเพาะ แต่เป็นพลังที่ครอบครองโดยร่างกายเอง นี่คือร่างกายศักดิ์สิทธิ์หมื่นดาวที่แท้จริง Jiang Chen ไม่สามารถช่วยอุทานได้ ตอนนี้โดยไม่ต้องระดมพลังใดๆของดาวเขาแค่ยืนอยู่กับที่และร่างกายของเขาสามารถคายลมปราณและพลังของสวรรค์ทั้งมวลและหมื่นเต๋าได้ เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าดาว of Freedom ของเขาได้พัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นด้วยการปลุกของไมเรียดาว Holy Body และตอนนี้ดาว of Freedom ของเขาก็มาถึงขั้นตอนที่เก้าตอนปลายแล้ว นอกจากนี้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขายังได้รับการปรับปรุงให้สูงขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและน่ากลัวมากขึ้น เลือดพลังงานและวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน มันน่าทึ่งมาก Jiang Chen รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาเอง สัมผัสได้ถึงร่างกายศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่แท้จริงนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ในใจของฉันเสียงของบรรพบุรุษสายเลือดก็ดังขึ้น ฉันคิดว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของหมื่นดาวสามารถฝึกฝนสวรรค์และหมื่นดาวได้เท่านั้น แต่ไม่มีอุปสรรคในการฝึกฝนหมื่นสวรรค์และหมื่นดาว แต่ฉันไม่ทำ อย่าคาดหวังว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของหมื่นดาวจะเป็นของจริงหลังจากเสร็จสิ้นร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งเต๋าทั้งหมดตื่นขึ้น แม้แต่บรรพบุรุษสายเลือดก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง นี่เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่า Jiang Chen ผู้ปลุกร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งหมื่นดาวนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด ความเข้าใจเบื้องต้นของแวนดาวกุยเจียนเจอ Jiang Chen พูดเบาๆตอนนี้เขาเข้าใจแวนดาวกุยเจียนเจอในตอนแรกแล้วแต่ฐานการฝึกฝนและความสำเร็จของเขามีจำกัดและเขาไม่สามารถฝึกฝนจนสุดโต่งได้นับประสาอะไรกับการทำมันให้สมบูรณ์แบบเพื่อให้บรรลุแวนดาวกุยเจียนที่แท้จริง การฝึกฝนของฉันยังต่ำเกินไปฉันต้องปรับปรุงอาณาจักรของฉันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และไปถึงขั้นสุดท้ายของเฮงจิดาวให้เร็วที่สุด และก้าวเข้าสู่เฮงจิดาวที่ไร้ขีดจำกัด Jiang Chen ต้องการฝึกฝนอย่างเร่งด่วนอย่างไรก็ตามเป็นเวลานานแล้วที่เขาได้รู้ว่าแวนดาวกุยเจี้ยนฮวยและเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเขาแยกย้ายรูปแบบเวลาและสัมผัสเวลา ฉันพบว่าเวลานี้ฉันรู้แจ้งในห้องโถงและโลกภายนอกได้ผ่านไปแล้วหนึ่งแสนปีฉันไม่รู้ว่าผ่านไปแสนปีโลกภายนอกเป็นอย่างไร Jiang Chen วางแผนที่จะจากไปชั่วคราวไม่มีอะไรจะพลาดที่นี่เพราะเขาได้รับมรดกของแวนดาวกุยเจี้ยนฮวยแล้ว ตราบใดที่ระดับการฝึกฝนของเขาดีขึ้นเขาสามารถเข้าใจแวนดาวกุยเจี้ยนฮวยต่อไปได้เขาหันหลังและจากไปและมาถึงประตู คุณต้องเปิดการห้ามเข้าแต่คุณไม่จำเป็นต้องออกเขาเปิดประตูอย่างง่ายดาย ขณะที่เขาเดินออกไปลวดลายเวทมนต์บนกำแพงหินก็เริ่มร่วงหล่น และในที่สุดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย Jiang Chen รู้สึกได้แต่ไม่ได้ให้ความสนใจเขาเดินออกจากประตูและประตูก็ปิดอีกครั้งทันทีที่เขาเดินออกไปออกมาทันทีที่ Jiang Chen ออกมาซิเว่ยก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ซิเว่ยจ้องมองที่เขาอย่างระมัดระวังเธอพบว่า Jiang Chen แตกต่างจากตอนที่เขาเข้ามาเธอมองไปที่ Jiang Chen ราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับดาวและมันไม่ใช่ดาวประเภทเดียวแต่เป็นดาวประเภทนับไม่ถ้วน คุณชายทำไมคุณเปลี่ยนไปมากขนาดนี้จื่อเว่ยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย Jiang Chen ควบคุมออร่าของเขาทันทีซ่อนออร่าของสวรรค์ทั้งหมดและวิธีมากมายที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา เขาก็กลายเป็นคนธรรมดา Jiang Chen พบว่า จี เอส เอช เอ และชุยคิงก็มองมาที่เขาเช่นกันเขาลูบจมูกด้วยความเขินอายและพูดว่าทำไมคุณถึงมองมาที่ฉันคุณเป็นใครและคุณปิดบังอะไรจากฉันจื่อเว่ยจ้องไปที่ Jiang Chen Jiang Chen ยิ้มและพูดว่าคุณซ่อนอะไรจากคุณฉันไม่ได้ซ่อนอะไรจากคุณคุณฟื้นพลังแล้วหรือยัง จือเว่ยจ้องมอง Jiang Chen อยู่พักหนึ่ง แต่เธอไม่เห็นเล่ห์เหลี่ยมใดๆและเธอไม่ได้มองอะไรไปมากกว่านี้ เขาส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าทำไมมันถึงฟื้นตัวได้ง่ายขนาดนี้ แม้ว่ามันจะไม่ฟื้นตัวมันก็ยังจะแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก Jiang Chen มองไปที่สุย ชิงและถามว่า แล้วคุณละคุณหายจากอาการบาดเจ็บหรือยัง ชิงยังส่ายหัวและพูดว่ามันยังไม่หายขาดแต่มันไม่ส่งผลกระทบต่อการต่อสู้อีกต่อไป เราไม่สามารถลากต่อไปได้อีกต่อไป หนึ่งแสนปีผ่านไปเราต้องออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อหยุดแผนของชุยเย่เหมิน Jiang Chen จ้องมองไปที่ตัวจีเบรก ฉันไม่ได้เจอเธอมาแสนปีแล้วและลมหายใจของเธอก็เย็นลงเธอยืนอยู่ห่างๆเหมือนภูเขาน้ำแข็งและเหมือนปีศาจซึ่งทำให้ผู้คนสั่นสะท้านไปกันเถอะออกไปดูก่อน Jiang Chen ไม่พูดอะไรมากเขาเดินไปที่เชิงเขาด้วยก้าวย่าง อีกสองสามคนตามมาในไม่ช้าพวกเขาก็ออกจากเทือกเขานี้และเดินออกจากขบวนนี้ ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวในโลกภายนอกพวกเขาเห็นว่าพื้นที่ภายนอกกลายเป็นความยุ่งเหยิงและรอยแตกจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า รอยแตกเหล่านี้ไม่สามารถซ่อมแซมได้แม้โดยทางแห่งสวรรค์ในจักรวาลนี้ เห็นได้ชัดว่าในช่วงหนึ่งแสนปีที่ผ่านมาการสู้รบที่ดุเดือดเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในโลกนี้ และฉันไม่รู้ว่าโรงไฟฟ้าเทียนจีดาวกี่แห่งที่เสียชีวิตอย่างน่าอนาถในเซสชั่นนี้ ทันทีที่เขาปรากฏตัวในโลกภายนอก Jiang Chen ก็รู้สึกได้ว่าในพื้นที่ส่วนกลางของโลกนี้มีการรวบรวมพลังงานที่แข็งแกร่งไป ชุยคิงชี้ไปทางพื้นที่ส่วนกลางและพูดว่าทางนี้ พวกเขาซ่อนรัศมีของพวกเขาเข้าสู่สถานะล่องหนและพุ่งไปยังพื้นที่ส่วนกลางอย่างรวดเร็วไปทางไหนก็พบกับการต่อสู้มากมายระหว่างทาง เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างเทียนโม่พาวิเลียนและสาวกชุยยูเอเมนและผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆซึ่งทำให้โลกกลับหัวกลับหาง เจียงเชนและคนอื่นๆไม่ได้ให้ความสนใจมากนักแต่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมาถึงพื้นที่ส่วนกลางของวอเตอร์มูนเรียว หลังจากนั้นไม่นานมีภูเขาแห่งจิตวิญญาณอยู่ที่นี่ มีรูปแบบที่แข็งแกร่งรอบๆลิ่งชานและมีสาวกจำนวนนับไม่ถ้วนของเทียนโม่พาวิเลียนและชุยยูเอเมนที่เฝ้าอยู่นอกรูปแบบฉันควรทำอย่างไรดี Jiang Chen และคนอื่นๆซ่อนตัวอยู่ในความมืด Jiang Chen พูดด้วยเสียงต่ำมียามเฝ้ารักษาสถานที่นี้อยู่มากมาย เราไม่สามารถเข้าใกล้มันอย่างเงียบๆ เมื่อเราเข้าไปใกล้เราจะถูกค้นพบ ถ้าเราต้องการเข้าไปในภูเขาแห่งจิตวิญญาณนี้ เราจะต้องบังคับทางของเรา ทางยาก Jiang Chen ไม่มีความมั่นใจแม้ว่าในตอนแรกเขาจะฝึกฝนแวนดาวกุยเจี้ยนฮวยและปลูกร่างกายศักดิ์สิทธิ์นับหมื่นเต๋า แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจในความสามารถในการต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งของเทียนโม่พาวิลเลียน ถ้าไม่มีทางอื่นเราต้องหาทางเข้าไป จื่อเว่ยกล่าวทันใดนั้นเธอมองไปที่ Jiang Chen และถามว่าคุณเข้าไปโดยไม่ทำลายรูปแบบได้ไหม Jiang Chen ดูรูปแบบเป็นเวลานานแม้ว่ารูปแบบนี้จะแข็งแกร่งและลึกซึ้งมากตราบใดที่คุณให้เวลาเขาเพียงเล็กน้อย เขายังสามารถฝ่าฟันไปได้ใช่แต่ต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อทำความเข้าใจรูปแบบ จีชากล่าวฉันมีวิธีที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดมากขึ้น Jiang Chen และคนอื่นๆมองไปที่จีชา จี เอส เอส เอ กล่าวว่าฉันเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของเทียนโม่พาวิลเลียน ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาในการจัดยามเพื่อป้องกันสถานที่นี้ เอาละซิเว่ยกล่าวคุณสามารถนำ Jiang Chen เข้ามาใกล้ให้ Jiang Chen บุกเข้าไปในรูปแบบอย่างเงียบๆและเข้าสู่รูปแบบและฉันจะตอบสนองจากภายนอก หลังจากนั้นซิเว่ยโบกมือของเธออย่างตั้งใจและแปลงร่างเป็นรูปรวมอักษรรูนน้อยและแจกจ่ายให้กับหลายคนเก็บรูนไว้และคุณสามารถติดต่อฉันได้โดยกระตุ้นรูนหากมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากสนทนากันสั้นๆจี้ซาก็พา Jiang Chen และจากไป หลังจากออกจากพื้นที่นี้ จี เอส เอส เอ ก็กลับมามีสถานะเป็นผู้อาวุโสของเทียนโม่พาวิลเลียน ในขณะที่ Jiang Chen กลายเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของเธอ จี เอส เอส เอ ไม่ได้ไปที่พื้นที่ส่วนกลางทันทีแต่พา Jiang Chen กลับไปที่วังเทียนโม่